ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี จัดไปกับอีกคลิปครับ ช่วงนี้อยู่กับ M เท่าไหร่นี่หกศูนย์สี่ศูนย์ หรือเปล่า ใช่ M หกศูนย์สี่ศูนย์ S U เหมือนเดิม คันนี้น่าจะ จัดโบใหม่ฮอนดีนะ ท่อน่าจะสี่นิ้ว โอ้สุดยอดเลย คันนี้เมื่อก่อนน่าจะมี แต่ลมนะผมว่า ดูจากลักษณะที่เขา เชื่อมใส่แล้วไอตัววงกลมวงกลม อยู่เขตบ้านบัวละลม อ่า เจ้าของน่าจะลงกินน้ำ กินท่า จัดเต็มครับ รถคันนี้น่าจะหลายปีแล้วแหละ ดูจากสภาพน่าจะบุกเบิกพอสมควรสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอสวัสดีครับ